สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนาน มาดูครับ ถ้าดูคลิปก่อนๆก็จะมีเริ่มปลูกปาล์ม นี่จะเข้าปีที่4ครับ ก็พอได้ตัดแล้วครับช่วงนี้ ตอนนี้ย้ายกลับมาอยู่บ้านแล้ว ย้ายลงกลึงกลับมาเลยครับ มาทำเกษตรพอเพียง เลี้ยงวัว 2-3 ตัว ปลูกปาล์ม มีที่นิดหน่อยแล้วก็ทำไปครับ ใส่หมดครับเต็ม นี่มะนาว ทีนี้เกษียณจากในเมืองนะครับ ย้ายลงกลึงกลับมาบ้านแล้ว ก็พอได้ ตัดก็เพิ่งจะเริ่มให้น้ำบ้าง ครับพอได้ตัดกับเขามั่งแล้ว พอมีเงินเดือนนิดๆหน่อยๆครับ ให้น้ำนานๆครั้ง ครับพอได้ก้อมแกล้ม นะครับ ก็ติดกับทุกต้นครับ บางต้นก็ ไม่รอบคอ ปลูกเต็มที่นะครับ ที่เรามีน้อย ปลาน้ำหอมก็เอา ตอนนี้ก็เดือน กุมภา 2566 นี่มะพร้าวน้ำหอม นี่มะละกอ แขกดำ ครับ ก็พอได้กับเขามั่งครับ บางต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่พวกนี้สมบูรณ์ครับ บางต้นก็จะน้อยหน่อย กล้วยไข่ก็ไม่ค่อยได้ดูแล นี่เพิ่งตัดไปครับเมื่อกี้ เพิ่งแทงไป มะพร้าวแกงมะพร้าวน้ำหอม ใส่เข้าไปครับให้เต็ม แต่ตัวนู้นไม่ตัวนี้ไม่เพิ่งตัดไปครับ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรือพักต้น เขาบอกว่าช่วงพักต้น ช่วงพักต้นแต่ก็เริ่มแล้วเริ่มติดแล้ว นะฮะเริ่มติดแล้ว แต่พักต้นเที่ยวที่แล้วได้ไปหลายทลาย ตรงนี้มะพร้าวแกง พริกขี้หนูธรรมชาติ ครับ วัวอยู่ท้ายไร่นะครับ ตรงปาล์มน้อยๆวัวปลูกไปเลี้ยงวัว ทำขี้ในป่าปาล์มนะ2 ตัวดินคงไม่แน่นเท่าไหร่ นี่ไผ่หวาน หวาน 5-6 กอพอได้เอาไว้กิน ตัวนี้หน้าแล้งก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โอเคครับ ไว้มีโอกาสหน้า เอามาให้ชมใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ